เป็นไรโบ
งานตัวดีข้างบ้านมันเล่นกูอีกแล้วเนี่ย กินเบียร์ไหมจ้าพ่อหนุ่มเครื่องสามพันวันเนี้ย
เป็นพ่อหนุ่มเครื่องสามพันไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อร้านป้าแต๋วให้
นี่
โอ้
มึงเดี๋ยวมึงเจอกล้วยกูแน่มีสองแบบเลยพี่จะเอาอะไรดีจ๊ะ
มาถึงที่ อ่าได้
บอล
ทำไมหรอ
บอล
อะไรนะ
บอลประวันมา
ทำไมหรอ เดี๋ยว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 
อะไร
กล้วยกูก่อน
โอ้ย โอ้ย ประวันไปแล้ว
วิ่งหนีตีนแตกลืมเบียร์
เอาไปคืนเขาจริงเหรอโบ
คืนสิ เอาเอาเบียร์มาคืน ไม่ได้กลัวหรอกนะ ยืนถ่ายฉันนี่คืออะไรกลับบ้านเร็วๆเร็วมาใหม่นะ
เป็นไรโบ
นางตัวดีข้างบ้านดิมันเล่นกูอีกแล้วเนี่ย มึงไปตกเหยื่อไปดิมึงไปตกเหยื่อมาไปเรียกมาไปล่อมันมา
ตกเหยื่ออะไร ไม่กล้าหรอก
มึงจะไปไหน มึงไปมาเดี๋ยวนี้มึงไปนะ
บอล บอล น้องบอล
พี่บี
น้องบอลมานี่ก่อน
มีอะไรเปล่าเรียกหนูอ่ะ
น้องบอลมาหาพี่ก่อน
วันนี้ผู้ชายเรียกอ่ะ มีอะไรหรือเปล่าพี่
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
<laughs>